พังไหมจ้าพังไหมจ้า มามาทางผิดมาทางผิด โหดกว่ารอบที่แล้วอะ ใส่ใส่ใส่ ป้ายทะเบียนหลุดกระจายครับ เหี้ยหักเลย สวัสดีครับวันนี้ก็ขากลับจากสวนผึ้งนะจะมาขึ้นเขากระโจมอีกรอบนึงแล้วก็กลับกรุงเทพครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ทางขึ้นเขากระโจมแล้วครับผมเดี๋ยวจะดูว่าใช้เวลาสักเท่าไหร่กันครับตอนนี้ก็ฝากของไว้ที่ร้านแล้วครับผมเพื่อเป็นการแบบว่าขับขี่จะได้สะดวกของจะได้ไม่พังด้วยของรูดมาของพังหลายรอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่า ขึ้นเขากระโจมเนี่ยใช้เวลากี่นาทีครับผม versys x300 จะจับเวลาจากหน้าปัดอ่ารถดีกว่า ตอนขับขึ้นไปโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยโอเคไปลุยตอนนี้ สิบเอ็ดโมงหกนาทีครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
เอ็ดโมงหกนาที ทางดำ สักหนึ่งกิโลได้ไหมเนี่ย
ช่วงแรกๆของทางขึ้นเขาก็จะเป็นทางดำครับประมาณสักสองกิโลกว่าๆได้ครับผมสองข้างทางก็จะเป็นแบบบรรยากาศต้นไม้อ่าไม่ใหญ่ครับต้นไม้เล็กๆแล้วก็เป็นป่าไผ่อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ร่มรื่นอยู่ครับ ก็กิจกรรมที่นี่ก็จะเป็นกิจกรรมแบบลุยๆครับส่วนมากก็จะเป็นนี่แหละครับรถ อ่าที่มาขับเล่นกันก็คือรถแบบแนว adventure แล้วก็แนววิบากอะไรเงี้ยแล้วก็รถออฟโรด
อย่างชันครับช่วงแรกๆ
เอ่อในส่วนของวิ่งเดินก็มีครับผมวิ่ง trail เดิน trail ก็มีเหมือนกันครับ วันที่ผมมาเนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์เนาะวันที่เขาแบบว่าวันที่เขากลับกรุงเทพกันก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ครับผมแล้วก็สอบถามทางป้าร้านขายน้ำตรงที่วัดแล้วก็ไม่ไม่มีครับไม่มีนักท่องเที่ยวถ้าเกิด พวกสาย enduro สายขับรถเที่ยวมาก็ส่วนมากเขาจะจอดตรงนั้นแล้วก็
เหมือนฝนจะมาด้วยเนี่ย
อ่าจอดรถยนต์ตรงนั้นแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาซึ่งก็ไม่มีครับ วันนี้ก็สามารถขับขึ้นได้ชิวๆครับรถไม่ค่อยมีเจออยู่สักคันสองคัน จริงๆแล้วเขากระโจมก็รู้ๆกันอยู่ครับผมว่าเป็นที่ขับรถเล่นของสายลุยทั้งหลายแหละครับผมสาย enduro สายออฟโรดสาย วิ่ง trail ซึ่งก็กิจกรรมพวกนี้ก็นะเป็นแบบกิจกรรมที่แบบว่าเรียกเหงื่อแล้วก็อ่าเรียก
กิโล
สารอะดรีนาลีนที่อยู่ในร่างกายแบบว่าให้พลุ่งพล่านครับเพราะว่า
เก้ากิโลกว่าครับ
กิจกรรมที่แบบลุยๆเนี่ยเป็นอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็สมบุกสมบันมันก็จะก็ได้ความสนุกความเพลิดเพลินแล้วก็ความมันครับความมันมันแน่นอนครับแบบกิจกรรมแบบ
โอ้
adventure นะมันมันอยู่แล้ว แล้วก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบใกล้ชิดครับ แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามครับผมเพราะว่าข้างบนบนยอดเขากระโจมเนี่ยก็จะมีบรรยากาศดีครับผมอากาศเย็นๆแล้วก็วิวสวยๆครับ
โหไม่โดดเลยเว้ยเกียร์สอง ไม่โดดเลยเว้ย เหมือนว่าทางจะพัง น่าจะโดนฝนไปหลายรอบแล้ว ทางแต่ละรอบนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า นั่นแหละ ฝนตก แล้วก็อะไรหลายอย่างเนี่ยตอนมารอบที่แล้วอันนี้ก็ยังไม่พังเลย เก้ากิโลมันก็ไกลเหมือนกันนะ ก็ขึ้นลง โอ้โห พังแล้วพังแล้ว ถนนแคบด้วย เชฟโรเลต จุดกลับใจ จุดแรกครับผมที่แบบว่าเริ่มถนนพังๆ เผื่อมีรถลง โอ้โห พังเยอะเว้ยเฮ้ยรอบนี้ ทางไหนดีเนี่ย โอ้โห โอ้โหแล้วหลัง สไลด์ไปที โอ้โห โอ้โห มามาทางผิดมาทางผิด ไปลายซ้ายลายซ้าย ยังโหด ยังโหดยังโหด ขึ้นมานิดนึงก็เจอศาลเจ้าพ่อเขาคอด ขึ้นมากิโลเดียวเอง โอ้โห ทำไมมันพังเยอะกว่าเก่าวะเนี่ย ขอดูลายก่อนนะตรงเนี้ย ขอดูลายก่อนได้ไหม ลายไหนลายไหนโอ้ยเหมือนเหมือนมีคนทำลายไว้ แป๊บนึงนะแป๊บนึง โอ้โห วิ่งลายซ้ายหมดเลย ลายซ้ายหมดเลยลายซ้ายหมดเลย หัวชี้อีกโอ้โห อ๋อเหมือนเขาลาด ไอ้นี่ขึ้นไปครับ โอ้โหโหดกว่ารอบที่แล้วอ่ะ โอ้โห โหดกว่ารอบที่แล้วอ่ะ แต่ละรอบไม่เหมือนกันจริงๆครับ เชดเป็ด โหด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  ทำไม ดูมันชันกว่ารอบที่แล้ววะเนี่ย ทำไมดูมันชันกว่ารอบที่แล้ว โอ้โห ไต่ไต่ไต่ โอ้ โอ้โห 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 เหมือนมีคนเอาคอนกรีตมาเทครับ มาเทไว้ ทำไมมันดูโหดจังวะ โอ้ เฮ้ ยังโหด โอ้โหเยี่ย โอ้โห โหดมากโหดมาก ทำไมมาโหดกว่ารอบที่แล้ว ไม่หาย โอ้โห โหดจังวะ ทำไมมันโหดร้ายเย้ เย้ ยังโหดร้าย โอ้โห โอ้โหเหนื่อยเลยอ่ะ แป๊บเดียวเหนื่อยเลยอ่ะ ทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ โอ้โหกล้องก้มซะอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ล็อกข้างดีกว่า โอ้โหฝนลงอีก เดี๋ยวเป็ด ขอให้ถึงก่อนดิ โอ้โห พังมาสมควรครับ พังมาสมควร โอ้โห อะไร ลายเข้าป่า โอ้โห ไม่ได้ครับเดินอย่างนี้ ไม่กล้าเสี่ยง เดินขาลง จริงแล้วมันชันมากเหมือนกัน แต่ไหว อย่างโหด เดิน โอ้โหฝนตก เซ็งเลย ไม่ลงครับบงบ่อไม่ลง ไว้เสี่ยงดีกว่า โอ้โห โคตรเสียวเลย <laughs> ฝึก balance ฝึก balance โอ้โห ทาง เหยียดเป็ด มันจะลื่นเอาอย่างนี้ ไปทางไหนดี เนินพันเนินแปดร้อย เจ็ดกิโลเลยเหรอ เจ็ดกิโลเลยเนี่ย โอ้โหลื่นลื่น นิดหน่อย โอ้โห โอ้โห โอ้โหทาง ทางว่ารอบที่แล้วเยอะ โอ้โห ยอด สุดยอด โอเค ว้าว เจ็ดกิโลเลยเนี่ย ทำไมมันนานจังวะ โอ้โห โอ้ทาง เดี๋ยวขาลงเขาหยอดเอาแล้วกัน เฮ้ยเป็ดว่าจะไม่ลงร่องแล้วนะ ว่าจะไม่ลงร่องเลยนะ ลงจนได้ เยี่ย โอ้ โห ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว รีบขึ้นรีบลงครับผมก่อนที่ฝนจะมา โอ้โหเฮีย โหทาง ก็อย่างสุด แต่ละรอบไม่เหมือนกันครับ เดินพันเดินพันจะถึงแล้ว เดินพันเดินพัน โอ้พังว่ะรอบนี้ พังว่ะ พังว่ะ พังพังพัง ต้องนั่งอ่ะใส่เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนลำบาก เดี๋ยวขาลงอีก โอ้โห ทางโหดมากรอบนี้ เอ็ดแค่ โหดมากอ่ะ โอ้ เฮีย โหดเฮีย โอ้ เฮีย แค่ โอ้ ขาลงอีกกู <laughs> เมื่อกี้เราขึ้นมาตอน สิบเอ็ดโมงหกนาทีครับผมตอนนี้ ยี่สิบ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาที ห้า หก สุดยอดลงอีกก่อนฝนจะตก ฉี่ก่อนดีกว่าโอ้โห ไอ้ไฟทะเบียนหลุดกระจายครับ หลุดกระจายหลุดกระจาย เยี่ยหักเลยโอ้โหฝนลงครับ อยู่นานไม่ได้ แบบนี้อยู่นานไม่ได้ น่าจะมีเรื่องมีเหลืองมีเหลือง เก็บไงวะนี่ โคตรลึก โคตรลึก ต้องลงร่องแล้วแหละอย่างเงี้ย ลงร่องแล้วแหละพี่น้องโอ้โห โอ้โห ฝนตกไปถนนพังครับ ลายเลยโหดหน่อยลงลายผิดอ่ะเนี่ย โอ้โห
สำหรับการขับรถขึ้นเขากระโจมรอบนี้ครับ
โอ้โห
ก็เป็นรอบจับเวลานะ
โหดว่ะตรงนี้
ใช้เวลาไปประมาณ สิบแปด นาทีครับ ว่าโอเคครับผม เพราะว่า ก็ไม่ได้กดดันตัวเองเท่าไหร่ ก็ขึ้นแบบว่าก็เอาที่แบบปลอดภัยด้วยครับผม ไม่แบบว่าไม่รีบจนเกินไปอะไรเงี้ย มันก็จะกดดันเกินไปขึ้นเรื่อยๆครับ ครั้งนี้ก็เป็นการขึ้นเขากระโจมครั้งที่สองของผมครับ
ลายโคตรโหด
ก็ครั้งก็ห่างจากครั้งแรกประมาณ สองเดือน
เฮียแล้วเฮียแล้ว
สองเดือน สามเดือน ต่อรอบนี้ก็เส้นทางมันก็พังเยอะกว่ารอบที่แล้วครับ
โหดีที่มันเป็นแบบว่า หินแล้วก็ทราย โอ้เหี้ย โอ้ โดดเราตัดไปเลย โชคพังไปเนี่ย พังไหมจ้าพังไหมจ้า โอ้ยเหี้ย พังไหมเนี่ย โอ้โห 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 โอ้ย เสียวมันโป๊ะปะจังเลย ลายไหนแล้วนี่ ลายเดิมดีกว่า <laughs> เหมือนมีคนเอาคอนกรีตมาโรยไว้ <laughs> ขึ้นง่ายหน่อยครับ อันนี้เขาไปซ้ายกันนี่ ลานหินลานหิน โอ้โหล้อหลังสไลด์ เปลี่ยนเป็ด โอ้ย โอ้ยเหี้ยดับเฉยเลย อีกอีก อีกอีกลายไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยลายนี้ก็ได้ โอ้ โอ้เลชิต ก็หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วตรงนี้เป็นภูกระโจมทองครับผมลงมาจากเขากระโจมเขากระโจมอยู่บนนู้นเหรอ อยู่บนนู้น นี่ลงมาปุ๊บก็อยู่ข้างวัดเลยครับผม วัดผาปก มันจะมองเห็นวิวภูเขาเยอะอยู่ตรงนี้สวนยางยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่ครับผมทางขึ้นภูกระโจมทอง ภูกระโจมทอง